Part สองเกิดมาทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ISEKAI Memories นะ วันนี้เราจะมากาชากันนะฮะ มันแจกตั๋วทุกวันเราก็สนุกใช่สิ เออ ใช่ไหมโอเคครับนะฮะ เราไปถ่ายเพชรมาละนะ ตอนนี้เราไปเปิดตั๋วสองปีก่อนนะ ตั๋วสองปีนี่ผมได้ เนี่ย ผมได้ของโคลเอ อี เอ็กซ์ แสงจากตู้นี้แหละครับนะฮะ มันเป็นตั๋วที่เกมแจกฟรีเนาะ มันจะแจกมาเรื่อยๆนะฮะ เราก็สบายนะ คาดหวังได้ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณ ตั๋วไอ้ตู้ใช้เพชรมัน สี่เปอร์เซ็นต์ นะ ตู้เนี่ยสองปีมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะฮะ แล้วก็ของหลังตู้ค่อนข้างจะดี ค่อนข้างจะดีมากๆเลยแหละ แต่ผมเกลือแบบสะบัดเลยนะฮะ ไป ไม่เป็นไร กึ๊บ ฟ้าสี ฟ้าสีตอนเย็น เฮ้ย มีรุ้น สีดาวขึ้นไปแน่นอน อืม
告、高密度のエネルギーを検出しました。
ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะนาย ปึ๊บปึ๊บ ไม่มีฮะ ไม่มีอะไรทั้งนั้น กาชาวันนี้จิตแจ่มใสฮะ
急がないとヤバそうだ。
นะ อือหือ
このオーラは
แจ่มใสไหม แจ่มใส
な
แจ่มใสนิยายชื่อดัง สี่ดาวครับ
おいおい、これって。
ปึ๊บ เรียบร้อย มีโอกาสอยู่นะ จะคิดปุ๊บ เด้ง แตกสลาย เอส อาร์ สองตัวยัง ยัง ยังแห้ง อันนี้แห้งจริง โอ้โห ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกยากยังวะ โอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเกลือบ่อยมากเลยนะ ถึงตัวมันจะแจกทุกวันก็ มันก็เกินไปนะเว้ย เออ สาม สอง หนึ่ง ไป อืม ฟ้า โอ้ ตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปริมารุ จอมปาด เจออะไรให้ฉันหน่อยแล้ว
高密度のエネルギーを検出しました。
ฟึบฟึบ ไม่ฟึบ ไม่อะไรทั้งนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์
急がないとヤバそうだ。
เลยนะเว้ย นะฮะ วันนี้เราจะไม่มีห้าดาวมาเชยชมดีๆหน่อยเหรอ
このオーラはな
ฮะ ภาพมัน มันทั้งสีนี้อยู่แล้วแหละ
おいおい、これって
อีกทีนึง เออ ห้าดาวทำงานเออ
やばいんじゃないか。
เออ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ทำงาน นะฮะ กาบิรุ สี่ดาว มาเลย เสียงผู้หญิง
私だって剣の使い方ぐらいリムル先生に習ったことあるんだからね。
ฮะ ริมมิริมเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ เพราะว่าเรียนดาบจากอาจารย์ริมารุ จะว่าใครเอ่ย
いいです。
เอ๊ะ
オーロラライト。
แป๊บนึงใคร อ๋อ อลิส
あんたのストレス
อลิส อ๋ออลิสเอ่อ
断ち切ってあげる。
อลิสชุดนี้ใช่ไหม ผมยังไม่มี ผมแต่มีผมมีโคเอนะ เป็น protection เออ คู่กัน
どう？
โอ้
癒された？
ได้อลิสเฮ้ย อลิสรอนโดนะ เป็นห้าดาวธรรมดาครับ นะฮะ skip เลย ไม่แถมนะฮะ อลิสน้ำ สายกายภาพ มัน มันจะเป็นตัวละครคู่โคเอ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ <laughs> มันมาเซตคู่กันนะคุณสาวน้อยเวทมนต์นะฮะ นี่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 ก็เป็นโคเอน้ำ นี่นี่ มันจะเป็นธีมนี่ จะเป็นโคเอแต่โคเอเป็น
能力を開示します。
protection แล้วก็ตัวละครเล่นในสนามจะเป็นอลิส ผมเปิดตู้ตอนนั้นนะ แต่ผมไม่ได้อลิสมานะผมดันได้โคเอแทน โคเอมันแรงกว่านะ เออ เฉยเลยนะ ได้โคเอน้ำต้องเล่นละมั้ง แต่ได้มาก็เวลแปดสิบมันจะไหวไหมเนี่ย ไปฮะ เราไปตู้ ตู้ collab ต่อ ตู้ collab ต่อนะ Overlord part หนึ่ง เอ้ย part สอง นะ นี่
アイン様、
ผมนี่คือหลังตู้นี่ตัวดีๆมากมายนะ
ここは私、下等生物。
หน้าตู้ไม่ต้องมาหน้าตู้ไม่ต้องมาย้อนสอนแม่งเลยหน้าตู้ไม่ต้องมาสามสองหนึ่งไปหน้าตู้ไม่ต้องมา ฟ้าสี อ้าววันนี้ตกเย็นทุกรอบเลยเว้ย
平和だね。
จอมปาดทำงาน
告、
ทำงาน
高密度のエネルギーを検出しました。
ฟึบฟึบ ไม่ฟึบเลยอีกแล้ว
急がないとやばそうだ。
<laughs> ไม่การันตีฉันอุ่นใจเลยเหรอตู้ที่สี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมห้าเปอร์เซ็นต์ที่ยังเหงื่อแตกเลยนะ
このオーラは。
โอ้โหดูลุ้นยากมากเลยอะ
な
ฟึบมันต้องฟึบอยู่แล้วแหละ อีกทีนึง
おいおい、これって。
เรียบร้อยแตกจริงใช่ไหม โอเคแตกจริงนะเอออย่างน้อยสีดาวก็เยอะอยู่ การันตีใช่ไหม ผมเห็น rate ข้างหลังบ้านแล้วมันเป็นตู้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะแต่ไม่รู้จะการันตีได้อะไรมันเป็นของ protection นะฮะเนี่ยข้างบนนี่คือดีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นของเวลซาร์ของเทนนี่เทนนี่ protection อี เอ็กซ์ นี่เก่งมากนะฮะระดับ God tier เหมือนกันนะคืออันบนๆน่ะ God tier God tier แทบหมดนะนะก็จะ tier ลดลงมาหน่อยสำหรับตัวละครล่างๆเนาะมันก็ rate เท่ากันนะ สามจุดสามสาม หมดนะครับนะฮะแต่มันแย่งกันเยอะมากเลยคุณดูสิมี อี เอ็กซ์ อยู่ทั้งหมดหกอันนะที่เหลือเป็นห้าดาวธรรมดาคุณเบียดกันเป็นสิบเลยสิบ ยี่สิบอันนี้มีหกอันนะโอ้โหลุ้นยากมากเลย rate เท่ากันหมดนะ ขอ อี เอ็กซ์ สักอันได้ไหมเพื่อนนะเฮ้ยแต่มีโทวะอยู่ข้างตู้ด้วยเห็นไหมเออแต่ไม่เป็นไรจะขอ อี เอ็กซ์ บ้างสิเออจะจะได้ไปต่อกรคนอื่นไหว ขอ อี เอ็กซ์ นะมันการันตีอยู่แล้วแหละเออ
平和だね。
ดูสิ
告、
โอ้โห
高密度のエネルギーを検出しました。
ยังเป็นจอน้ำเงินเลยเฮ้ยเออเนี่ยจอแดงเอ
測定不能のエネルギーを検出しました。
อ จะดีใจทำไมมันการันตีนี่หว่า เฮ้ยเผื่อมันแบบเป็นการบอกเราเป็นในว่าของดีแน่นอนหรือเปล่าใช่ไหม
急がないとやばそうだ。このオーラは。
เราจะได้มีบุญเห็น อีเอ็กซ์ ไหมฮะถามจริงนะ Protection อี
な
เอ็กซ์ เนี่ย นะ ขออันแจ่มๆนะแจ่มๆขออันแจ่มๆมาใช้
おいおい、これって
ขออันแจ่มๆมาใช้อย่างน้อยเสียงผู้หญิงก็ดี
やばいんじゃないか。
リムル様への忠誠心であれば私も負けませんよ。
สามโอ้โห ชิออน น้ำตาจะไหลโคตรโบราณเลยชิออนนี้ เป็น ตู้ที่ไม่นับตู้ถาวรนะตู้ pick up rate up อะตู้แรกของเกม <laughs> ชิออนนี้แต่ผมถนัดใช้นะชิออนเนี้ยแต่หลังๆพอเข้ามาสัก patch สอง patch แล้วก็โดนแกงว่าชิออนนี้มีความสามารถในการทำให้บนมืออ่ะลูกแก้วบนมือกลายเป็นสีฟ้าทั้งแผงได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็จะปั๊มวนเรื่อยๆรัวๆเลยคุณเป็นสีฟ้าทั้งแผงแบบสามสี่ตีสามสี่ตาติดอะไรอย่างงี้ได้อะไรเงี้ยค่อนข้างเก่งแต่น่าจะเก่งจนเกินไปก็เลยโดน nerf โดน nerf ทางอ้อมโดยการส่ง monster ที่มี debuff ที่ทำให้ลูกแก้วสีฟ้ากระจอกกลายเป็นว่าพอมันโดน nerf ลูกแก้วสีฟ้าโดยตรงอ่ะชิออนที่มันเปลี่ยนเป็นสีฟ้าทั้งมืออ่ะเล่นไม่ได้เลยคุณเล่นไม่ได้มันลด damage ลดฟื้นฟูเกตโอ้เจ๊งเลยอ่ะกลายเป็นว่าตอนเนี้ยสายแล้วผมก็นึกโอเคมันหลุดจาก patch นั้นมามันอาจจะเล่นได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าโดน nerf ยาวเลยฮะเพราะว่า monster พอชิออนมันเป็นธาตุมืดกลายเป็นว่าธาตุแสง ตัวละครที่เป็นพวกบอสเอยหรืออะไรเอยธาตุแสงช่วงหลังส่วนใหญ่ ดันมี debuff ลดเกจลด damage สีฟ้ากระจุยเลยนะฮะโอ้โหชิออนร่างนี้ก็เลยน่าสงสารแหละแล้วถามจริงว่ามันเก่งไหมเก่งนะแต่มันโดน nerf อย่างนั้นน่ะมันก็เลยเล่นไม่ได้มันโดนมันโดน nerf ลูกแก้วโดยตรง <laughs> โอ้โหเดชิออนโอ้น้ำตาจะไหล โอ้แย่แย่แย่ โอ้ sad ว่า
Two days later.
สองวันต่อมานะโอเคแล้ววันนี้เราได้ยี่สิบตัวนะฮะแล้วก็ arena re-rank นะเออ re-rank จริงมันเป็นรายสัปดาห์แล้วมันก็ re-rank ฮะผมสรุปจบอยู่ที่ plat สองนะรอบนี้ตกมาเป็นโกสองนะครับมัน re-rank re ทุกสัปดาห์แล้วแกให้ตั๋ว พี วี พี อย่างน้อยเลยโอ้โห rank ปั๊มยากเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเกมเนี่ยนะฮะไปเรามากาชา ตู้อัลเบโดก่อนสิคุณเนี่ยตัวที่เราอยากได้มาอยู่ตู้นี้ใช่ไหมเออไปอัลเบโดก่อนฮะอันนี้ผมมีอยู่ห้าร้อยเพชรนะก็สามร้อยแหละรอบนึงนะ ขอให้ออกเถอะจริง สี่เปอร์เซ็นต์ มันหวังยากจังเลยนะเกม สี่เปอร์เซ็นต์ ของลุงบันไดเนี่ยปุ๊บไป เงียบไม่ เอ้ยฟ้าสีส้มนะยังดีอยู่มีความหวังอยู่
高密度のエネルギーを検出しました。
จอมปาดว่าไง โอเคยังต้องลุ้นต่อ
急がないとヤバそうだ。
เอ้ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะ
このオーラは
สี่เปอร์เซ็นต์ นี่มัน
な
ปุ๊บหนึ่ง
おいおい、これって
เฮ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นเอาว่ะเฮ้ยเริ่มกลับมามือขึ้นนะมา
やばいんじゃないか。
สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะโดรน ว่าไงว่าไง นะสกายดราก้อน มาแล้วเสียงผู้หญิง
最後はこんな奇跡みたいな出会いがあった。
เฮ้ย
道を阻むの
จิบร้อยได้แล้ว <laughs> ตัวที่อยากได้ที่สุด <laughs> เย่ชิซู อี เอ็กซ์ นะตัว collab อ่ะโอเวอร์ลอดนะได้แล้วในที่สุดนะนี่แหละที่อยากได้คนอือหือ สุดยอดเลยเฮ้ยเอาอ่ะ
これが私の守る力。
เรียบเรียบร้อยชิสุซังเก็บนะไม่ชิสุซัง อี เอ็กซ์ ว้าเอาเรื่องนะได้เลยเฮ้ยเอาว่า
アン様、
ชื่นใจละชื่นใจละ
ここは私。
ไปไปตู้สองปีกันต่อฮะนะฮะตั๋วฟรีที่เกมแจกนะฮะสองปีเนาะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ สี่เปอร์เซ็นต์ เรายังได้ดีเลยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมีของดีๆออกแล้วจริงๆป่ะเออ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันต้องได้แล้วมาดู ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกเป็นสีสีส้ม
平和だね。
ตอนเย็นนี่มัน จอมปาดว่าไงครับ
高密度のエネルギーを検出しました。
โอเคลุ้นต่อเหมือนเดิม
急がないとヤバそうだ。
<laughs> ต้องมีภาพจำมาคุ้นๆไหม นะฮะมา
このオーラは
ว่าไงนี้
な
มับ
おいおい、これって。
โอเค น่าจะแตก ห้าเปอร์เซ็นต์ แตกแตกจริงแล้วแตกละเอียดด้วยโอ้โห เอส อาร์ ตัวเดียวยังยังเกลือผมไปลงตู้ <laughs> พันหนึ่งต่อดีกว่าใช่ไหมเผื่อได้ protection มาเล่นใช่ไหม
才能解放完了しました。
จะได้แบบเก่งไปเลยไงพอ protection มาเล่นกับชิสุร่างนี้ได้ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมขอหนีไปฟาร์มนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะเอาชิสุมาลองกันโอ้ขอเวลาฟาร์มประมาณวันหนึ่งนะฮะนะขอเวลาฟาร์มก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันนะฮะคลิปหน้านะครับนะฮะ ลาไปก่อนนะครับนะฮะ ลาโดยชิสุตึงๆคุณอ๋อ
能力を開示します。
นะเจอกันเดี๋ยวชิสุไปถล่ม พี วี พี กันนะบ๊ายบายนะ
世界の果てなんて知らないけ。